เฮ้ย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  รถรถเอียงทุกคนรถเอียงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ ช่างต้อทำไมรถเอียงเนี่ย
อ๋อใช้ตะเข้ยกอยู่ครับ
แล้วแล้วทำไมต้องใช้คะ
อ๋อเพื่อที่จะใส่กันแบะครับผม
อ๋อ
กันแบะ เพราะว่ารถอะโหลดสามมาเยอะล้อแบะออกเราต้องปรับด้วยกันแบะแล้วไปตั้งศูนย์ใหม่ ใช่ครับ เป็นจังไหน
<laughs> โอ้ เป็นแบบนี้นี่เองนึกว่ารถเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเป็นตะเข้ครับตะเข้เราเองตะเข้ของเราแข็งแรงยกได้เป็นตันเลย
อ๋อ อย่างนี้ถ้าแนนอยากเอียงแนนก็ต้องเอาอันนี้
ใช่ครับ
ลองตูดแล้วก็
ครับ ครับผม
โอเคขอบพระคุณค่ะ มันเป็นแบบนี้นี่เองครับโหเห็นไหม ทำไมคิดไม่ได้ล่ะเรา เอ๊เหมือนกันใช่ไหมล่ะมีเพื่อนแล้วแหละ